ต้นข้าวให้แล้วเด็กๆปลูกข้าวกับสามต้นนะคะตามแถวนะคะอ่าเดี๋ยวนี้พี่ตะวันน้องสอนก็ปลูกกันใหม่เนาะนะคะที่โรงเรียนนะคะอ่าแล้วเรื่องของต้นข้าวเนาะนะคะเตรียมตัวเด็กๆช่วยกันจับนะคะใครจับได้แล้วเนาะเด็กๆอย่าลืมหันหาผู้ปกครองด้วยนะนะคะเพราะว่าผู้ปกครองรอถ่ายภาพอยู่เนาะนะคะอ่าหันหาผู้ปกครองด้วยนะคะเด็กๆจับได้แล้วเนาะหันหาผู้ปกครองได้แล้วเปลี่ยนเป็นจับกบเนาะนะคะวันนี้จะได้ภาพเนาะ
ทางนี้ค่ะพี่ปิงลูกปิง
อ่าเก่งมากอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวลูกอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวครับเร็วๆครับอีกนิดเดียวเก่งมากเก่งมากเลย ลากัน อ่าให้พี่สตาร์ลงเป็นเพื่อนนะพี่สตาร์อุ้มน้องเลยค่ะลงลงน้ำด้วยกันนี่ อ่าใครจับปลาไหลได้ถือว่าเป็นสุดยอดของ ของรุ่นเลยนะใครใครจับปลาไหลได้เนาะเป็นสุดยอดของรุ่นเลยทีเดียวนะคะ อ๋อนะคะเด็กๆอย่าลืมหันหาผู้ปกครองนะคะอ่าแล้วเวลาที่เด็กๆจับกบจับปลาได้แล้วเนาะนะคะเด็กๆเวลาจะคืนเขาใส่ถังนะคะเด็กๆหย่อนเขาใส่ถังเบาๆนะคะเบาๆเนาะนะคะ อ่าเด็กๆมานี่ถือว่ามาไม่ถึงไม่มีภาพถ่ายคือเขาไม่รู้เรื่องเลยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นก็เล่นดูก่อนนะคะ นี้เราได้ภาพประทับใจเนาะนะคะได้ครบสองร้อยภาพแล้วเนาะเด็กๆไปตั้งแถวได้เลยนะคะไปตั้งแถวได้เลยเนาะนะคะไปตั้งแถวได้เลยนะคะเตรียมตัวเล่นสไลเดอร์โคลนกันนะคะอ่าเราปลูกข้าวดำนาแล้วค่ะจับกบจับปลาแล้วค่ะชาวนาตัวน้อยไม่ต้องทำงานเยอะค่ะชาวนาตัวน้อยมีเวลาเล่นด้วยเนาะนะคะชาวนาตัวน้อยเปลี่ยนไปเล่นสไลเดอร์โคลนกันบ้างเนาะผู้ปกครองที่อยู่ตรงทางลงนะคะผู้ปกครองระวังน้ำโคลนกระเด็นเนาะนะคะอ่าผู้ปกครองที่อยู่ตรงทางลงนะคะระวังน้ำโคลนกระเด็นด้วยเนาะนะคะ คนแรกพร้อมไหม อ่าถ้าพร้อมแล้วกอดอกไว้เลยนะคะคนแรกของเรากำลังจะลงมาแล้วค่ะ อ่าตั้งตัวไว้ตรงๆโอ้โห ตั้งตัวไม่ไหวจริงๆค่ะมันลื่นมากเนาะนอนลงมาเลยทีเดียวนะคะ